อืม อืม ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมนะสมหมายแตก เช้าวันนี้ก็เจ็ดโมงละอ่ะเมื่อคืนก็ทำงานเลิกงานมาลุยนะครับ เหยื่อผมจะใช้เป็นกบยางค่ายโคราชานะครับแต่ที่ขาปลายคันเบ็ดอยู่จะเป็นเจ้ากบไฟนะครับ ก็คือจะพยายามใช้ทุกรุ่นนะครับทั้ง เจ้า S สาม ทั้งเจ้างูหนามไวตั้นนะครับ เดี๋ยวมาลองดู ก็เราก็พลิกแพลง เปลี่ยนแปลงเอานะครับ สภาพหมายมันควรใช้ เหยื่อตัวเล็กสภาพหมายควรใช้เหยื่อตัวใหญ่เราก็ ลองเลือกใช้ดูนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลุยกันว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่าป่ะลุยกันครับ กัดแล้ววิ่งปี๊ดเลยนะครับ เนี่ย ใสสวยนะครับตัวนี้ นี่ กัดเป็นเจ้ากบไฟนะครับสีม่วงตัวนี้ เนี่ยใสสวยเลยตีไปตีมา นี่ครับ ก็ หมายสวยมากเลยนะสำหรับตีกบยางสำหรับผมนี่ชอบมากเลยหมายแบบเนี้ย จะมีพวกแหนบางๆมีตะไคร่น้ำหน่อยๆผมว่าปลามัน ไม่ค่อยเห็นคนเราจะได้เปรียบนะครับ การเข้ากัดของเจ้าตัวนี้นะครับรอบแรกก็คือกัดผิด ผิดแล้วก็ซ้ำอีกซ้ำแล้วก็วิ่งเลย สายจะกระตุกแล้วนะครับตึกนิดหนึ่งแล้วผมก็สวนนะครับ ส่งไม่ได้เลยถ้าส่งไปก็คายนะครับเพราะว่าสายกระตุก เหยื่อก็อย่างที่เห็นแล้วครับค่อนข้างจะวัดปลาติดง่าย โอเคเดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมแถมใบทุกตัวสื่อโหลด โอ้ดูจัดตัวนี้ อ่าไซส์กำลังเลยครับ นี่ ไซส์กำลังกำลังเลย ไม่เล็กไม่ใหญ่ไซส์นี้ กัดเป็นเจ้ากบไฟนะครับสีม่วงเต็มเต็ม อ่านี่ รอบแรก รอบแรกโดดใส่เห็นยันปากไม่โดนนะครับยังดีที่ซ้ำนะตัวนี้นะ บางตัวก็จะหายเลยแต่ตัวเนี้ยโดดใส่ปุ๊บผิด ผิดแล้วก็ดูดซ้ำอีก วิ่งวิ่งเข้าหญ้าเลยนะครับผมสวนกระเด็น โอเคไม้สวยๆนะครับ สวยมากสำหรับผมเนี่ยผมชอบไม้อย่างนี้แหละ มีแหนบ้างมี สวะผิวน้ำลอยๆอย่างเงี้ยผมว่าปลามัน มันไม่ค่อยเห็นคนนะครับเราจะได้เปรียบ โอเคเดี๋ยวลุยต่อ กบไฟแถมไปทุกตัวสื่อรถ น่าโดนมากเลยครับ โอ้โหพื้นที่ อุ้ย ใกล้เกินกล้องเห็นเปล่าเนี่ย กล้องเห็นเปล่าเนี่ย กัดใกล้ๆ โอ้ยพื้นที่ลำบากครับพื้นที่ลำบาก แดดก็ส่องอ่ะ ไม่เป็นไรแล้วครับ นี่ไซส์นี้ ไซส์กำลังห้าวเลย กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะสีส้มตัวนี้ครับ ไม่รู้ว่าช็อตกัดเห็นหรือเปล่านะครับกัดใกล้เกิน <laughs> พื้นที่มันเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันลำบากครับเนี่ยไม่มีพื้นที่ ต้องยืนอยู่ข้างหลังอย่างเดียวเลย ก็รู้เรื่องเลย ประมาณสามสี่ห้าไม้ประมาณเนี้ย แต่ช็อตกัด ต้องกลับไปดูที่บ้านครับ โอเคนี่ยังใช้งานได้ผลดีนะครับเจ้างูหนามไวตั้นเดี๋ยวลุยต่อไวตั้นมันทุกหมายสื่อรถ คนบังกล้องป่ะเนาะ กลัวคนบังกล้องอย่างเดียวเลยครับ เปลี่ยนฝั่งครับ ฝั่งนี้ ว่าคนจะบังกล้องอย่างเดียวนะครับ ตอนแรกนั่ง มัน ตีไม่ค่อยถนัดยังไงไม่รู้ ก็เลยยืนนี่ครับใสสวยนะ นี่ครับ มิด กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีเขียว เต็มเต็ม ก็ เสียงกัดตบ คือการเข้ากัดของเจ้าตัวนี้กัดแบบตั้งใจมากเลยครับกัดแรงอยู่ครับตบ แต่ว่าไม่ได้ตีหางไม่ได้อะไรนะครับผมก็ลดคันส่งให้แล้วคันนิ่งเลย อ่ะผมก็เลย ก่อกอนิดนึงแล้วก็สวนนะครับกัดเด่น ใส่นี้ช่อนไม้แหนก็ค่อยๆเคาะค่อยๆเขย่านะครับ โอเค เดี๋ยวลุยต่อ ไว้ตั้นมันทุกหมายสื่อรถ ขออนุญาตยืนข้างหลังนะครับไม่อยากเหยียบหญ้าไปเลย หญ้าแห้งเลยดัง ดันน้ำมาดันน้ำมา โอ้ยดันน้ำออกจากข้างตลิ่งครับ เป็นคลื่นมาเลย ก็ไม่เอา โอ้ อืมไม่อืม เชี่ยวมาก <laughs> คือถ้าเหยียบหญ้าไปมันเสียงดังนะครับผมก็เลยต้อง ต้องยืนอยู่ข้างหลังนะครับเนี่ย หญ้าแห้งๆเสียงมันดังนะครับกลัวปลาจะจะตกใจนะครับ ไซส์ก็โอเคเลยตัวนี้ นี่ครับ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีเขียว นี่ หืม ดันน้ำออกมาก็ ย้ำไปหลายไม้เหมือนกันนะกว่าจะออกกว่าจะกัดนะครับค่อนข้างจะเคี่ยวแต่ก็ไม่รอดนะครับ เจ้างูหนามไวตั้น นี่ หยิบออกมาใช้ทีไรก็เอาเรื่อง โอเคเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับ ไวตั้นมันทุกหมายสื่อโหลดพื้นที่ ยืนในน้ำอีกแล้ว เต็มเต็ม อันนี้ฝั่งได้ดีครับโอ้พื้นที่ลำบาก ฝั่งนี้หรือมั้ง ขอดูแสงก่อน อ่ะฝั่งนี้แหละครับ เต็มเต็ม เสียงมันลั่นนะครับนี่ ไซส์นี้ครับ ซัดเข้าไปเต็มๆเลย กัดเป็นเจ้า เอส สาม นะครับสีเขียว พุ่งมาแบบ ดันน้ำมาผมก็ ค่อยๆชะลอให้เลยพอตุ๊บรถคันเรียบร้อย เนี่ยครับผมไม่ได้ไปส่งนานนะครับ ถ้าเราส่งเนียนๆมันก็จะเต็มคำแบบนี้แหละคือตอนปลากัดอ่ะอย่าให้สายกระตุกพอนะครับถ้าส่งนานๆคลายก่อน คนตกเยอะแยะนะครับปลามันระแวง ผมถึงรถคันได้ตั้งหลักได้สวนอย่างเดียวนะครับ ถ้ามั่นใจว่ากัดโดนแล้วก็ส่งสายไม่กระตุกก็จะเต็มๆแบบนี้แหละ โอเค เสียงเล้าๆนะครับลองหามาใช้ดู เดี๋ยวลุยต่อ เอส สาม ใบพัดแยกแดกยับทุ่งไหมสื่อรถ ก็ครับ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วแล้วก็แดดร้อนมากเลยครับ แต่ก็ได้มันเหมือนเดิมนะครับผมพยายามจะใช้ทุกรุ่นเลยนะครับกบยาง ค่ายโคราชานะครับ ทั้งเจ้างูหนามไวตั้นทั้งเจ้ากบยาง เอส สาม ทั้งเจ้ากบไฟนะครับ ก็แล้วแต่จังหวะผมก็เลือกใช้เอา อย่างถ้ามัน แหนเยอะๆผมก็จะใช้เป็นใบหลิวเดี่ยวนะครับแต่ถ้ามี ที่โล่งๆผมก็จะเลือกใช้เป็นเจ้า เอส สาม นะครับ ก็เลือกใช้เอาตามสภาพไม้นะครับ ก็ได้มันเหมือนเดิมก็ประมาณนี้แหละครับผมก็สิบเอ็ดโมงครึ่งครึ่งวันประมาณนี้ครับเพราะว่าช่วง หลังจากนี้ไปมันก็แดดร้อนแล้วครับปลาก็จะไม่ค่อยกัดแล้ว ปลาจะหาที่หลบแล้ว ก็ทำเวลาช่วงเช้าเอาหาตัวให้เจอ ก็ได้สนุกนะครับ พอออกก็ก็ได้มันอยู่นะครับฝากไว้ด้วย ผลงานกบยางค่ายโคราชานะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับส่วนทริปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กลับก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ